กราบสวัสดีครับ มิตรรักแฟนพระ FC ผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน พบกันอีกแล้วนะครับ FC ครับหลังจากหยุดไป2 วันนะครับผมก็โดนบ่นน่าดูเลยนะครับผมหยุดนานอีกแล้วนะครับผม แต่เคยหยุดนานกว่านั้นนะฮะ ช่วงป่วยก็น่าจะมีหยุดไป3 วันก็มีนะครับ FC นะฮะ FC ก็บ่นกันใหญ่เลยนะครับทักกันมาทุกวันเลยตุ้งนิ่งตุ้งนิ่งตุ้งนิ่งนะวันนี้มีพระให้ชมไหมนะครับผมนะฮะ ก็ ติดภารกิจนะครับผม เรื่องงานประกวดพระเครื่องที่ จังหวัดสุโขทัยนะครับเนี่ย หนึ่งงานใหญ่นะครับผมแต่งานนี้บอกได้เลยว่า ผม ไม่ได้ซื้อพระติดรางวัลเลยนะครับ FC เนื่องจากว่าซื้อไม่ได้นะครับซื้อไม่ได้แล้วก็ของเก่าที่ยังอยู่จากอาทิตย์ก่อนนะครับผมเนี่ยมันมีงานติดๆกันนะฮะ จากงานที่ ชัยนาท ก็ยังอยู่นะครับงานที่เนี่ยฮะงานนี้ก็ ยังพอเหลืออยู่เล็กน้อยนะครับผม แต่จริงๆแล้วจะตั้งใจอยากจะซื้อนะ แต่ เนี่ยงานเนี้ยก็พาไปสวยเยอะแต่ ราคาตึงนะครับ FC บางคนที่ผมเคยซื้อมาแล้วบอกไม่เป็นไรลองไปขายก่อน พอซื้อมาก็กอง นะครับเยอะนะครับพระอย่างตั้งแต่งานไอ้ชัยนาทที่ผ่านมาเนี่ย ผมก็ยังไม่คืนทุนเลยนะเอาตรงนะครับ FC ยังไม่คืนทุนเลยเนี่ย <laughs> ไอ้พระชุดตีรางวัลนะฮะวันนี้ก็เลยเอาพระแบบเขาตีรางวัลที่งานชัยนาทนะครับ งานที่วัดธรรมมูลกับพระที่ได้มาใหม่นะครับผสมกันนะครับ FC นะก็น่าจะเป็นพระใหม่ทั้งหมดนะยังไม่เคยลงนะครับ ก็เดี๋ยวมาชมกันเลยนะครับเอาพระที่เคยติดรางวัลก่อนได้ยังไงนะ เอางี้ดีกว่าเอาพระยังไม่ติดรางวัลก่อนดีกว่านะครับ ผมจำไม่ได้แล้วเนี่ยซื้อมาแต่ก็ส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นได้จากสุโขทัยนะครับ FC นะครับผมนะไม่ใช่รางวัลนะฮะเนี่ยฮะเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับผม คนเยอะมากเลยนะครับผม คนเยอะมากนะครับ ดูองค์แรกกันเลยนะครับ FC พระอุปคุตพระอุปคุต อันนี้จะเป็นหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขานะฮะพิมพ์ยอดนิยมเขาเลยนะพระอุปคุตหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขาเนื้อยังกับแหมสำริดเลยนะครับ FC ครับ แต่ก็เป็นว่าเป็นเรื่องโลหะทองผสมนี่แหละนะครับ อุปคุต เอา 2,000 นะครับองค์นี้นะครับ 2,000 นะครับ FC ครับนะ ถัดมานะครับเป็นพญาเต่าเรือน หลวงพ่อเงินวัดบางคลานโอ้โห นี่ฮะ สุดคลาสสิกเลยนะครับน่ารักมากๆเลยนะครับ ส่งประกวดนี่ส่งเองเนี่ยผมก็ไม่ค่อยมีเวลาที่จะไป ดำเนินการนะครับผมต้องช่วยเหลือประธานจัดงานเขาหลายๆอย่างนะครับงานนี้ค่อนข้างเหนื่อยเพราะผมนี่รับจ้างเต็มสูบเลยนะครับดูแลหลายอย่างเลยนะครับตั้งแต่การช่วยการโปรโมทโฆษณาประชาสัมพันธ์จัดโต๊ะเวที อะไรต่างๆนะครับผมพอดีลูกทีม หยุดไปคนสองคนนะผมก็เลยต้องนะ ทำอะไรหลายๆอย่างด้วยตัวเองเลยนะครับนี่ เลยไม่ได้ มีเวลาที่จะส่งเลยนะ ปกติก็รอซื้ออย่างเดียวนะครับผม แต่งานนี้ซื้อไม่ได้นะฮะ มีพญาเต่าเรือนหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับผม แท้ดูง่ายสบายตานะโลหะนี่ดูโลหะเนื้อในนะเขียวปัดเลยนะครับผม หล่อโบราณสุดคลาสสิกนะครับ FC นะฮะ วันนี้ เปิดเท่าไหร่ดีนะฮะ 4,000 นะครับ FC นะตัวนี้เต่าเปิด 4,000 นะฮะพญาเต่าเรือนหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเปิด 4,000 นะครับ ถัดมานะครับหลวงพ่อไปรนะครับ แต่ได้ไม่ได้ส่งถ้าส่งผมเชื่อว่ามีลุ้นนะครับมีลุ้น ติด1 ใน 3แน่นอนนะครับเหรียญหล่อหลวงพ่อไปรวัดกำแพงนะครับเนี่ยฮะ นี่ไม่ได้ส่งแต่ก็ราคาก็ไม่หนักเหมือนกับติดรางวัลนะฮะ ไม่หนักเหมือนพระติดรางวัลนะครับผม ผิวหิ้งเก่าเก็บนะสภาพมีการใช้สัมผัสนิดหน่อยนะฮะ ชอบเนี่ยตรงลายเหมือนตามุ้งนะฮะเหมือนการใช้การคล้องการสัมผัสเนี่ยฮะดูฮะเหมือนตามุ้งนะครับผม มีตามุ้งกระแสโลหะ คล้องโดนเหงื่อโดนอะไรนะครับผม FC นะ เนื้อเขียวปัดนะฮะผิวหิ้งตามซอกนะครับ FC นะครับนี่ฮะ พิมพ์ประกบนะครับ หน้าหลังเลยนะครับ ติดรอนก็ต้องเปิดหมื่นกว่าอย่างนี้นะฮะแน่นอนก็ต้องเป็นหมื่นนะครับผม สวยๆนะสภาพแบบประกวดได้เลยนะครับอันนี้ หลวงพ่อปล่วัดกำแพงนะครับ องค์นี้เอา 6,000 นะฮะ FC นะครับ 6,000 นะครับ ถัดมานะครับเป็น นางพญาอกนูนใหญ่ลงรักสภาพลงรักนะฮะ ชอบมากนะที่ทำไมผมถึงรู้ก็เพราะว่าถามเจ้าของเขามาแล้วนะทำการบ้านมาแล้วนะแล้วจำไว้เลยนะฮะ <laughs> ไม่ได้จด ลงรักน่ารักมากนะฮะดูรักรักนี่กูก็ อภิมหาเก่าแล้วนะครับผมนี่นะฮะ ชอบเลยนะฟิตเลยเนี่ยราคาแรงหน่อยนะฮะ <laughs> แต่ก็คือ นะ น่ารักนะน่ารักครับเนี่ย รักลึกล่อนนะครับ ลงรักนะฮะลงรักนะครับผมเนี่ยเป็นรักแดงซะด้วยนะครับ ดูรักเก่าไปก่อนนะฮะพระจริงๆแล้วเนื้อดินเนี่ยผมไม่มีความถนัดเลยนะครับ FC นะแต่ดูจากรักเนี่ย นะ อดไม่ได้นะครับ FC นะฮะ นางพญาคลาสสิกเลยอกนูนใหญ่นะครับอกนูนใหญ่ เท่าไหร่ดี เปิด 5,000 นะฮะเปิด 5,000 นะครับตรงนี้นะฮะ ก็ส่วนราคาได้ทุกองค์นะครับมีกำไรก็ขายนะครับ FC นะครับมีกำไรก็ขายนะครับถัดมาเป็นจอบเล็กนะครับจอบเล็ก พิมพ์ อะไรนะฮะเท้ากระดกอย่างเงี้ยนะฮะ ดูจากเท้านะฮะล่างเท้ากระดกนะครับผม ตามซอกนี่ก็เก่าเก็บอีกแล้วนะครับผมสภาพใช้ผิวเปิดนะฮะ หลังแบบเลยนะฮะหลังแบบนะครับดูหลังเนี่ยนะฮะข้างหลังเป็นเหมือนหลังแบบเหมือนเป็นเงาหลวงพ่อเงินนะครับนั่งอยู่นะครับเนี่ย คลาสสิกอีกแล้วนะครับ FC เคยถามไหมผมเคยเอามาขายองค์นึงแล้วนะครับแบบนี้นะครับ จอบเล็กๆแบบมีหลังแบบอย่างนี้นะครับ จำไม่ได้แล้วนะครับถามกันมา ไม่ได้หลังไมค์ให้ใครนะครับไม่ได้หลังไมค์ให้ใครนะครับ ครับ เล็ก น่ารักน่าใช้นะครับ FC ครับนะฮะ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับผมเท่าไหร่ดีเอาองค์นี้นะฮะ เปิด 6,000 เหมือนกันนะครับ FC นะฮะ จำไม่ได้แล้วเปิดยังไงเปิดราคาไป มั่วๆนะฮะ บอกผิดก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ FC ครับนะฮะ ถัดมาอ่ะเดี๋ยวเอาพระที่ ไม่ติดรางวัลมานั่งก่อนนะฮะ3องค์นี้เป็นพระติดรางวัลนะฮะจากงานวัดธรรมมูลชัยนาทนะครับผม อันนี้ได้จากสุโขทัยนะครับโอ้โห อภิมหาเก่านะฮะเรียมจับขอบ มาอย่างนี้เลยนะครับ FC ดูนะฮะ อย่างนี้ไม่แท้ก็มันจะว่ายังไงแล้วนะครับ FC นะฮะ เก่าแบบทะลุทะลวงนะฮะเก่าแบบถล่มทลายเลยนะฮะอย่างนี้นะฮะ เนี่ยเป็นเนื้อตะกั่วนะจับขอบนะครับจับขอบ น่าจะเป็นจับขอบเงินนะครับ FC นะฮะ อภิมหาเก่าเลยนะฮะ เก่าเก็บจริงๆนะฮะ นี่นะ แต่สภาพกันนะฮะไม่ค่อยจะสวยแล้วครับ FC นะครับ แต่อย่างเงี้ยผมว่าส่วนตัวนะผมดูว่าแท้ดูง่ายมากๆเลยนะครับแต่คนอื่นจะดูยังไงไม่รู้นะครับผมขออนุญาตขายจบเลยนะฮะทุกรายการนะครับขายจบเลยนะครับขอใช้เงินได้เลยนะครับ FC นะฮะไม่มี เขาเรียกว่าไม่มีประกันไม่มีการันตีกันนะครับผม FC ดูชอบก็เอาไปนะครับว่ากันนะครับ FC ครับนะฮะ ราคาแบ่งปันกันนะครับผม กะลานะครับผม กะลาแกะ จำไม่ได้แล้วว่าเคยลงหรือยัง นะฮะ ผมน่าจะซื้อมาจากชัยนาทนะอันนี้นะครับผม จำไม่ได้แล้วนะครับขออภัยด้วยนะถ้าเคยลงไปแล้วนะครับ เขาบอกว่าเป็นหลวงพ่อปิ่นนะครับหลวงพ่อปิ่นนะ สมองบางทีครับผมก็เบลอๆนะความจำไม่ค่อยดีแล้วทุกวันนี้นะครับ นะฮะ บางทีบางองค์ก็บอกผิดบอกถูกนะครับ กะลาหลวงพ่อปิ่นนะครับเขาบอกเป็นอย่างนั้นนะครับผม นะฮะ มาถึง พระติดรางวัลนะครับผมจาก งานประกวดที่ ชัยนาทนะครับที่ยังเหลืออยู่นะครับ FC เนี่ย จากงานนี้นะครับผม วัดธรรมมูลนะฮะวัดธรรมมูลวรวิหารนะครับผม หลวงปู่ศุขนี่ฮะจากถิ่นเขาเลยนะครับ ผมบอกว่าชุดเนี้ยผมซื้อมาค่อนข้างแรงนะครับ20 องค์ชุดเนี้ยเหมามาไม่ธรรมดาเลยนะครับ FC ยังไม่คืนทุนนะยังไม่คืนทุนนะครับผม ขายไปได้แล้วก็เกือบครึ่งแล้วล่ะนะครับที่เหมามาเนี่ยแต่คือ นะฮะ <laughs> FC ครับผมเมื่อไหร่จะล้มมวยนะชุดนี้ก่อนที่ว่าเอาลงแล้ว ขายไม่นั่นนะฮะ อันนี้เนื้อทองแดงพิมพ์ข้างเลอะนะครับ FC นะฮะเนื้อสำริดแดงหรือเนื้อทองแดงนะครับพิมพ์ข้างเลอะนะครับ หลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับอันนี้อุ้ย โหยาดมกลิ้งเลยนะฮะพกยาดมตลอดช่วงนี้ ใจคอไม่ค่อยดี เนี่ยครับ FC นะครับ ใช่เนาะ พิมพ์ข้างเลยนะครับผม ปู่ศุข ก็ติดรางวัลพระติดรางวัลเนี่ยผมก็จะแถมอันนี้ไปด้วยนะครับ พระเนี่ย หลวงพ่อวัดธรรมจักรเนี่ยนะครับ เขาก็ขายกันอยู่100 200 300นะครับผมอย่างนี้นะผมแถมไปเลยนะครับพอได้แถมมาจาก ที่เขาให้มานะครับซื้อพระติดรางวัลมานะครับ แถมให้เลยนะครับทุกองค์นะสำหรับพระติดรางวัลนะครับ ถัดมานะครับ หลวงปู่ศุข วัดคลองขอมนะครับพิมพ์ หนุมานแบกแท่นนะครับโอ้สุดยอดคลาสสิกเลยนะ องค์นี้นะครับผม พี่เล็กสุพรรณนี่เห็นแล้วขอซื้อเลยนะครับองค์นี้นะฮะแต่แกจะซื้อถูก <laughs> นะครับผมก็เลยต้องเนี่ยฮะ เอามาแห่ก่อนนะฮะเอามาขาย FC ก่อนนะครับผมนี่นะฮะปึ๊กเลยนะครับผม หลวงปู่ศุขวัดคลองขอมนะครับ หลวงปู่ศุขประคำบีกีโบแดงเหมือนกันนะครับที่หนึ่งนะครับ FC ครับเนี่ย นะครับ ผมว่าผมยังไม่ได้ลงนะ ชุดนี้ FC นะครับถ้าเคยลงแล้วผมขออภัยด้วยนะครับกราบขออภัยด้วยนะครับแต่ผมมั่นใจผมยังไม่ได้ลงอ่ะ นะครับเพราะว่ามันก็ดูคล้ายๆกันนะ ดูคล้ายๆกันนะฮะพระ เนี่ยผมก็สมองแบบเบอร์ไม่ค่อยแบบนั้นเท่าไหร่นะครับ FC ครับนะฮะ มาถึง องค์สุดท้ายนะครับเป็นสมเด็จ น่าจะเป็น อะไรฮะพิมพ์ เกศบัวตูมหรือเปล่า นะฮะเนี่ยติดที่หนึ่งมานะครับผม สมเด็จ หรือว่าทรงเจดีย์ป่ะทรงเจดีย์นะครับผมรายการที่สองเนี่ย พิมพ์ทรงเจดีย์นะครับ นะฮะ ผมซื้อมาสององค์ติดที่หนึ่งที่สองเลยนะครับเหมามาทั้งชุดเลยนะครับ สมเด็จพิมพ์ทรงเจดีย์นะครับ จากงานวัดธรรมมูลชัยนาทนะครับเนี่ย สีดูเลยนะครับ จริงๆแล้วก็ต้องดูรูปกันอีกทีหนึ่งนะครับ FC นะฮะดูรูปกันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ทักมาถามก็ได้ทุกองค์นะครับ FC ครับ ถามก็ได้ทุกองค์เลยนะครับผม พระติดรางวัลนี่ไม่บอกราคาดีกว่า <laughs> นะครับผมทักมาถามกันได้นะครับ FC นะมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับพระที่ ไม่ได้ติดรางวัลนะครับมีของแถมนะครับทุกองค์เลยนะครับ นี่ พญาเต่าเรือน หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ นี่พญาเต่าเรือนหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเนื้อโลหะทองผสมหรือ เรียกว่าเขาว่าเนื้อทองระฆังนะครับ FC นี่นะฮะ เป็นพระรางวัลจาก งานประกวดนี้นะครับที่สุโขทัยนะครับ ผมซื้อเข้ามานะครับเขา ออกนี่ฮะ ออกที่วัดในราคา300 บาทนี่นะฮะผมเนี่ยไม่มองแกบูชา300 บาทเนี่ยปลุกเสกอธิษฐานจิตโดยหลวงพ่อโพวิสุทธิเสโลนะครับรุ่น เต่าเรือนมหาลาภนะครับผมพญาเต่าเรือนหลวงพ่อเงินบางคลานนะครับผมนี่ฮะ รุ่นเต่าเรือนมหาลาภนะครับสร้างเป็นวาระพิเศษนะครับในงานประกวดนะครับ สีแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะ ไม่ได้พระติดรางวัลแต่ได้เต่ามานะฮะขอซื้อเขานะครับขอซื้อเขามานะครับ FC นี่ฮะ ออกจากถุงนี่ เนื้อประดุจทองคำเลยนะ FC พญาเต่าเรือนหลวงพ่อเงินบางคลานนะครับไม่คล้ายๆพิมพ์นี้เหมือนกันนะครับผม เทียบกันดูดิ โอ้คล้ายๆแต่ไม่เหมือนนะครับ คล้ายแต่ไม่เหมือนนี่ฮะเพราะเป็นเต่าหลวงพ่อเงินเหมือนกันอันนี้เขาก็ว่าถอดมาจากพิมพ์ดาราเลยนะครับตัวนี้นะฮะ คนละยุคกันอันนี้ของเก่าเอ้ยอันนี้ของเก่านะครับ ทันยุคหลวงพ่อเงินนะอันนี้ของใหม่ นะครับ FC นะ สร้างใหม่นะครับผม เท่าไหร่ดีนะฮะซื้อมา เหมาเข้ามาตัวละ200 บาทนะฮะ คือทำไมเขามาขายถูกกว่าราคาวัดก็เพราะว่า เขาส่งพระองค์ละ300เนี่ย แล้วเขาก็มาขายเขาต้องขายแบ่งนะฮะเพื่อเอาเงินไปช่วยในการส่งพระนะครับผมนี่ ขายเท่าไหร่ดีนะฮะ เนี่ย เอา ตัวละ400 บาทพร้อมส่ง เนี่ย นะตัวละ400 บาทพร้อมส่งนะครับ เนี่ย ตัวละ400 บาทพร้อมส่งเลยนะครับ เนี่ย ก็ได้กำไรประมาณสัก100 กว่าบาทนะต่อองค์นะครับ นะ ของดีนะครับผมแต่ถ้าท่านซื้อพระเอางี้ดีกว่าถ้าท่านซื้อพระแบบ ไม่ติดรางวัล นะ ท่านซื้อพระแบบไม่ติดรางวัล เนี่ยไม่รวมกับพระที่ติดรางวัลนะครับ FC นะ เอางี้ผมแถมให้ทุกตัวเลย ทุกองค์เลย เต่านะ ผมหมายถึงเต่านะเป็นตัวนะ ผมแถมให้ทุกองค์เลยแถมพระติดรางวัลเนี่ย ก็จะได้ของแถมไป2 ชิ้นเลย นะครับคือจะได้เนี่ย หลวงพ่อวัดธรรมจักรด้วยนะครับได้เต่าด้วยอ่ะเอางี้แล้วกันนะครับ FC ผมซื้อมา หลายสิบตัว นะครับ เนี่ย เพราะว่าผมมั่นใจว่าเอามาขายได้นะถ้าจะซื้อเต่าเนี่ยผมเอาตัวละ400เนี่ย นะครับเขาเขียนว่าบูชา300 บาทนะครับผม เนี่ย นะครับ นะฮะ ขายตัวละ400นะครับผมซื้อมาตัวละ200นะครับ นี่นะฮะ พระรางวัลครับแต่ถ้าซื้อพระองค์ใดองค์หนึ่งก็แถมเต่าไปเลย1ตัว นะครับมูลค่า ถือว่ามูลค่า400 บาทที่ผมตั้งราคาไว้นะครับ FC ครับ นะฮะ ประมาณนี้นะครับ FC นะแก้เหงาแก้ถึงกันนะครับพรุ่งนี้ก็น่าจะมีแหละครับช่วงนี้แบบ FC บ่นกันเยอะนะผมก็พยายามเดี๋ยวจะอาจจะ2 วันหยุดวันหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ FC นะ2 วัน 3 วันหยุดวันหนึ่งนะครับเพื่อไม่ให้ FC เหงานะบ่นกันมาแบบกระปอดกระแปดเลยนะครับ <laughs> นะฮะ ประมาณนี้นะครับ FC ครับ หากท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สนใจพระเครื่องเครื่องรางก็โทรมานะครับที่เบอร์ 061-898-7342 นะครับ 061-898-7342 นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวกราบลา FC ท่านไปก่อนนะครับผมถ้าเกิดว่านอกจากเบอร์โทรนะครับ FC บางคนก็ add ไลน์ไม่เป็นฮะก็เอาเบอร์เนี้ย ไปเพิ่มเพื่อนที่ add ไลน์นะครับเพิ่มเพื่อนที่หมายด้วยหมายเลขโทรศัพท์ได้นะครับ ในช่องไลน์นะครับผม หรือว่า add ไลน์ผมโดยการกดเข้าไปที่ลิงก์นะครับกดเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับได้เลยนะครับ FC นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวกราบลา FC ท่านไปก่อนนะครับนี่ฮะให้ดูเต่านะพญาเต่าเรือนนะสวยงามมากนะครับผม ตัวละ400 บาทเท่านั้นนะครับผม ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ